สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทีเด็ดบอลเต็งทุกคนนะครับกลับมาพบกับทีเด็ดทัศนฟุตบอลครับวันนี้วันอาทิตย์ที่31ครับมกราคม 2564 เมื่อวานคู่ที่ขัดให้นะครับก็ผิดพลาดไปนะครับวูฟแฮมตันแพ้ไปนะครับแพ้คริสตัลพาเลซไป0-1นะครับผม ก็วันนี้ครับมาแก้ตัวกันในส่วนของบอลวันอาทิตย์ครับมีตัวเลือกให้เยอะพอสมควรครับผมไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับวันนี้ครับจะไปที่เกมระหว่างลีลครับเจอกับดิฌงครับ ไปดูฟอร์มกันเล่นกันหน่อยครับคู่นี้ลีลช่วงหลังก็ยอดเยี่ยมนะครับ5เกมหลังสุดชนะไป4ครับมีแพ้ไปเกมหนึ่งครับนะชนะมา รัวๆเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของดิฌงเนี่ย5นัดหลังสุดเสมอไป3ครับแล้วก็มี ชนะ1แพ้ไป1นะครับ ฟอร์มการเล่นของคู่นี้ในการเจอกันเองนะครับหรือว่า head to head นะครับก็ ในบ้านของลีลเนี่ยก็จะเป็นลีลนะครับชนะได้นะแต่สกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับจะ 1-0 1-0 2-1 นะ คือ ช่วงหลังที่เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ลีลจะเป็นฝ่ายชนะนะครับมีดิฌงชนะได้1เกมนะครับ ก็ลีลเนี่ยเหนือกว่าชัดเจนทั้งอันดับตารางคะแนนครับอยู่อันดับ3นะครับดิฌงเนี่ยอยู่ในโซนหนีตกชั้นอยู่ด้วยนะครับ ตัวผู้เล่นก็สมบูรณ์แบบทั้งคู่นะครับนะ ตัวหลักของทั้ง2ทีมสามารถลงเล่นได้ในเกมนัดนี้ครับสภาพทีมถือว่า 100% ทั้งคู่ครับ วันนี้มาดูในส่วนของแฮนดิแคปกันหน่อยครับแฮนดิแคปเนี่ยเขาเปิดออกมาให้ ลีลนะครับเหนือกว่าที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่ง ก็ตามฟอร์มครับเหนือกว่าพอสมควรนะแล้วก็เป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า สังเกตตรงราคาสูงต่ำครับตั้งไว้ 2.5 นะครับ ถือว่ามันบีบ พอสมควรนะ ผมเชื่อว่านัดนี้เนี่ยลีลจะยิงไม่ขาดนะครับ เต็มที่เนี่ยน่าจะเบียดชนะ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับคู่นี้ให้ลองไปที่ ดิฌงนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆทีเด็ดบอลเต็งทุกคนนะครับใครหรือใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องนะฮะก็ฝากไปด้วยนะครับช่องทีเด็ดบอลเต็งนะครับฝากกด ไลค์นะกด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนยามที่มีคลิปใหม่อัปเดตลงไปนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะครับยังไม่มี เว็บไว้เชียร์ฟุตบอลนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยครับมีลิงก์ใต้คลิปนี้ครับคลิกไปสมัครกันได้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ